โรงเรียนบ้านกุดจิก ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านกุดจิก ตำบลกุดจิก อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขต 1 บริหารงานโดย นายโยธินทองทิพย์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน และนักเรียนจำนวน 65 คน นายโยธินทองทิพย์ได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาตามแบบข้อตกลง PA ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาโดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา สอดคล้องกับบริบทของชุมชน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณภาพ มาตรฐานการศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลาง พุทธศักราช 2551 ครูมีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งเสริม สนับสนุน การนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู และมีการประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ซึ่งสอดคล้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 9 จุดเน้น ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยการจัดตั้งสภานักเรียน ส่งผลให้มีคณะกรรมการนักเรียน เป็นแกนนำในการดำเนินงานกิจการของนักเรียน และเป็นโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับศูนย์เครือข่าย นอกจากนี้ยังมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง การออกเยี่ยมบ้าน ทำให้ทราบถึงสภาพปัญหาของนักเรียน นักเรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบทุกคน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ ที่สอดคล้องนโยบายของสพฐ.และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการพัฒนาบุคลากร ส่งผลให้บุคลากรได้รับการส่งเสริมพัฒนาตนเอง และพัฒนานวัตกรรม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียน ด้านคุณธรรมจริยธรรม และสร้างเครือข่ายโรงเรียนวิถีพุทธ มีการจัดตั้งกลุ่มนักเรียนจิตอาสา ช่วยเหลืองานในชุมชน และร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการจัดทำ ID Plan ในการพัฒนาตนเอง ด้านทักษะภาษาไทย การใช้เทคโนโลยี สมรรถนะทางวิชาชีพ และริเริ่มเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู การจัดทำนวัตกรรม การพัฒนาการบริหารสถานศึกษา การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่อง การพัฒนาคุณลักษณะตามอัตลักษณ์โรงเรียนวิถีพุทธ สภาพลักษณะเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกุดจิก เป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 12 เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพท.ระดับ 3 ดาว และเป็นสถานศึกษาสีขาวระดับเงิน โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่น สวยงาม เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มุ่งปลูกฝังด้านคุณธรรมให้กับผู้เรียน ผู้เรียนเป็นคนยิ้มง่าย ไหว้สวย วาจาไพเราะ ซึ่งเป็นไปตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนวิถีพุทธ มีกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้ปฏิบัติตามหลักโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนคุณธรรม อยู่อย่างสม่ำเสมอ จนกลายเป็นวัฒนธรรมอันดีงามขององค์กร เกิดความประทับใจแก่ผู้มาเยือน และสามารถนำไปปฏิบัติตามได้ การแสดงออกของนักเรียนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของโรงเรียนบ้านกุดจิก ที่จะพัฒนาโรงเรียนให้มีระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม เป็นคนยิ้มง่ายไหว้สวย วาจาไพเราะ ให้เป็นวิถีชีวิตประจำวัน มุ่งสู่เด็กชาญฉลาดต่อไป และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคคลอื่นได้ ประเด็นท้าทายที่สอดคล้องนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายเร่งด่วน Quick Win ของสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 เรื่อง การสื่อสารและประชาสัมพันธ์ขององค์กร สภาพปัญหาการประชาสัมพันธ์สถานศึกษา การประชาสัมพันธ์โรงเรียนถือเป็นอีกวิธีหนึ่งในการนำข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวต่างๆภายในโรงเรียน ทั้งในด้านการบริหารจัดการวิชาการ ด้านกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน ข้อมูลข่าวสาร และเกร็ดความรู้ต่างๆ ประชาสัมพันธ์ และเผยแผ่ให้ชุมชนทราบ ก่อให้เกิดความรู้และความเข้าใจอันดีต่อกัน ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ประเด็นท้าทายที่สอดคล้องนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 การขับเคลื่อนนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 สู่การปฏิบัติ ข้อ 10 การยกระดับคุณภาพผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สภาพปัญหาด้านคุณภาพการศึกษา สภาพปัญหาด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาโรงเรียนบ้านกุดจิก เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 ประสบปัญหาเช่นเดียวกับอีกหลายๆโรงเรียน และเป็นปัญหาสำคัญที่จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน คือปัญหาคุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ดังจะเห็นได้จากผลการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติ NT ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และผลการประเมินการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา ซึ่งพบว่าผลการประเมินต่ำกว่ามาตรฐานอยู่ในกลุ่มสีแดง แสดงให้เห็นว่าผู้เรียนมีปัญหาด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ฉะนั้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้มีประสิทธิภาพ โดยอาศัยความร่วมมือของบุคลากรในโรงเรียน ร่วมมือกันปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนการสอน ซึ่งจะส่งผลต่อผู้เรียนให้เป็นคนดี เก่ง และมีความสุข และเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการทำงานให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ จุดมุ่งหมายของหลักสูตร การปฏิบัติกิจกรรมด้านการเรียนการสอนของครู เป็นสิ่งสำคัญที่จะส่งเสริมพัฒนาการผู้เรียน จึงบังเกิดผลสัมฤทธิ์และคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน จากเหตุผลดังกล่าว โรงเรียนมีความต้องการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น ซึ่งกระบวนการนิเทศภายในจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ครู สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ประสบผลสำเร็จได้ จึงได้กำหนดแนวทาง รูปแบบที่จะพัฒนารูปแบบการนิเทศ ในการพัฒนาคุณภาพครูผู้สอน ด้วยกระบวนการนิเทศภายใน โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน เพื่อพัฒนาครู และยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น